กราบคารวะครุค่ะ เจริญธรรมพี่พี่จิตอาสาพี่น้องร่วมสถาบันทุกท่านค่ะ ชื่อจุฑามาศ วอล์กเกอร์นะคะ อายุ ห้าสิบ ปี จิตอาสาคบคุณสวนป่านาบุญหก บอสตัน สหรัฐอเมริกา ตอนนี้อยู่ที่บ้านเกิด ชัยภูมิประเทศไทยค่ะ เป็นนักศึกษาสถาบันวิชชารามหลักสูตร เจ็ด ปี สาขาจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม เป็นชั้นปีที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หลักสูตร หก เดือน แพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกค่ะ ได้ยินชัดนะคะ ขออนุญาตส่งการบ้าน เนื่องในวันวาเลนไทน์ค่ะ แล้วก็มีเรื่องพุทธชนะทุกข์อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คือตัวเองได้ ได้มีโอกาสได้ไปอยู่ที่ ที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็เพิ่งได้ทราบว่าเป็นต้นกำเนิดของวันวาเลนไทน์ค่ะ ที่บอสตันที่แมสซาชูเซตส์รัฐแมสซาชูเซตส์ นะคะ แล้วทีนี้ ก็ ตัวเองก็เป็นคนบ้านนอกนะคะ ไม่เคยเข้าใจว่าวาเลนไทน์คืออะไร แล้วทำไมต้องให้ดอกไม้ ทำไมต้องให้ช็อกโกแลต สำหรับคนรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอตัวเองได้ไปอยู่ที่บอสตันก็ ก็เลยทำให้ อ่าเข้าใจว่าอ๋อ ที่ที่เขามีวันที่เขาเหมือนคล้ายๆกับว่า อ่ามีวันนี้ขึ้นมานะคะ อ่า ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นกระบวนการของ เขาเรียกอะไรนะคะ อ่าเหมือนพวก คือคิดเรื่องค้าขายคิดเรื่องคิดเรื่องเงินคิดเรื่องขายของอะไรประมาณนี้ค่ะ คือคุณพ่อบ้านเขาก็เป็นคนที่นั่น เขาเองเขาก็เข้าใจ เหมือนกันว่า รู้สึกว่าวันวาเลนไทน์ก็ ก็ไม่ต้องอะไรมากมาย ก็คือเป็นปกติเหมือนทุกวัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ แล้วนอกจากเรื่องวันวาเลนไทน์ที่เกิด เอ่อ เป็นต้นกำเนิดที่ที่บอสตันเนี่ยนะคะ ที่ที่แมสซาชูเซตส์เนี่ยก็มีอีกวันหนึ่งค่ะ คือวัน วันฮาโลวีนค่ะ ก็เป็นต้นกำเนิดก็คืออยู่ที่แมสซาชูเซตส์เหมือนกัน คือที่รัฐเนี้ยค่ะ เขาจะมีสโลแกนของรัฐของเขาก็เหมือนกับ สโลแกนคำขวัญประจำจังหวัดประเทศเราอะค่ะ ทีนี้สโลแกนของเขาก็คือประจำรัฐของเขาก็คือว่า เขาเรียกว่า Spirit of America คือหมายถึงว่ามันเป็น อ่าจิตวิญญาณของประเทศสหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนี้ค่ะคือเขาก็จะจะเหมือนกับว่า อ่าสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา สร้างเรื่องวาเลนไทน์ขึ้นมาแบบนี้แบบนี้แล้วก็เรื่องฮาโลวีนก็คือแบบนี้แบบนี้คือเป็นวันบูชาผีอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องของ ของทางโลโลกีโลกียะของเขานะคะ แต่ทีนี้ มาคิดถึงตัวเอง อ่า แล้วยิ่งเมื่อคืนนี้ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องความรัก นะคะโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้ ก็ ก็มาคิดถึงตัวเองคือกับคุณพ่อบ้าน ก็พยายามหลีกเลี่ยงที่จะมี คนคู่ ได้มาสักระยะหนึ่งก่อนที่จะกลับมาที่ที่บ้านเนี่ยค่ะที่ประเทศไทยเนี่ย อ่าแรกๆเนี่ย ก็พยายามคิดถึง ที่ท่านอาจารย์พูดเรื่องคนคู่ นะคะตอนที่ยังไม่สามารถ ปลีกตัวเองออกมาได้ แต่พอทำได้แล้วรู้สึก ภูมิใจตัวเอง ว่า เข้าใจแล้วก็สามารถนำไปนำไปใช้จนถึง การปฏิบัติได้ แล้วตอนหลังนี้เมื่อเช้านี้เองค่ะ ที่คุณพ่อบ้านคุยกัน คือเขาโทรมาจากอเมริกาก็ คุยกันแล้วเขาก็ได้ พูดถึงว่า ถ้าเกิดไม่มีอะไรกันแล้วจะอยู่กันยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้คือเมื่อก่อนนี้เขาก็จะเป็นคนที่ จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ มาก แล้วทีนี้พอได้ อ่า พอได้สักระยะหนึ่งที่ไม่มีความสำคัญด้านนี้แล้วแล้ว พ่อบ้านเขาก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่ารู้ไหม ว่า เขาโอเค อย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ คิดถึงคำพูดของอาจารย์ที่บอกว่า พอเราพอเราไม่มีไม่ผิดศีลด้านนี้แล้วค่ะ แล้วทำให้เขา คล้ายๆกับว่าเขาให้ความเคารพเรา เหมือนที่อาจารย์บอกว่าไม่ทราบจะอธิบายได้ยังไง แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ คือหมายถึงยิ่ง ยิ่งเรารู้สึกว่ารักษาศีลให้ตรงนี้ให้บริสุทธิ์ขึ้น แล้วก็ทำให้เราไม่ทะเลาะกันนะคะ คือเมื่อก่อนนี้ทะเลาะประจำ แล้วก็ เหมือนที่ พี่ปุญญนุชพูดนะคะว่า ยิ่งผิดศีลด้านนี้ก็จะยิ่งทุกข์แล้วก็จะยิ่งมีปัญหา แต่ว่าพอตัวเองได้ อ่าปฏิบัติศีลข้อนี้ให้บริสุทธิ์ขึ้นเนี่ย ก็ได้รับรู้จากคุณพ่อบ้านว่าโอเค เขาก็ไม่ใช่ว่าจะอะไรมากมายเขาก็เข้าใจได้แล้วก็สัมผัสได้ว่าต่างคนต่างสบายใจ คือคบกันได้เหมือนเป็นอ่าอยู่กันแบบพรหมได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้ว แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะคะคือเรื่องพุทธชนะทุกข์ คือตัวเองประมาณสองเดือนก่อนหน้านี้ที่จะกลับมา จากอเมริกานะคะ ปวดเอวมาก จริงๆจริงๆอาการปวดเอวเนี่ยเป็นมาตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะคือตั้งแต่เด็กแล้ว ก็จะปวดเอวแล้วทีนี้ พอเริ่มโตเป็นสาวแล้วก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็จะจะรู้สึกว่าคือจะมันจะปวดมากช่วง ช่วงที่มีรอบเดือนนะคะเป็นพิเศษเลยช่วงนั้นแล้วทีนี้ก็เข้าใจว่าอ๋อเป็นเพราะมีรอบเดือนถึงได้ปวดเอว แต่ว่า เพิ่งจะมาเข้าใจก่อนหน้าที่จะมา มามาประเทศไทยเนี่ยค่ะประมาณสองเดือนที่แล้วคือ ตอนนั้นก็ปวดเอวทั้งๆที่ไม่มีรอบเดือน แล้วทีนี้ก็เลยทำให้ คิด ไปถึงว่าเอ๊ะทำกัวซา ทำดีท็อกซ์ที่เคยทำ ปรับสมดุล แล้วก็ยังไงยังไงมันก็ยังยังรู้สึกอยู่แล้วก็เป็นรู้สึกจะมากขึ้นด้วยในขณะที่เราคิดก็ยังยิ่งมากขึ้น คือคิดหาสาเหตุว่าเราจะแก้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ คือพอเราทำเรื่อง อ่าเรื่องวัตถุไปแล้ว พอทำทั้งหมดแล้วก็เลยต้องคราวนี้ก็ถึงบท วางใจอะค่ะ แล้วพอมาวางใจแล้วก็คิดไปถึงเรื่องที่อาจารย์พูดถึงเรื่องญาณสี่พระโสดาบัน ที่ว่า เอ่อใช้จิตสำนึก อ่าระลึกไปถึงว่าเราเคยทำอะไรมาเพราะทุกอย่างมีมีมาแต่เหตุ แล้วทีนี้ก็เลยทำให้ อ่า คิดถึงที่พี่ท่านอาจารย์พูดว่าที่ท่านอาจารย์เคยเจ็บฝ่าเท้า เจ็บเท้าตอนที่นำสวดมนต์นะคะ แล้วท่านอาจารย์ก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้คือได้แต่ตั้งจิตนะคะแล้วท่านอาจารย์ก็ก็ ระลึก ถึงว่าตัวเองเคยอ๋อเตะตะกร้อมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ไปทำให้เขาเจ็บใจเราชนะเขาแพ้อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้ถึงเรื่องตรงนี้ พอ พอคิดถึงตรงนี้ก็เลยมาย้อนคิดถึงตัวเองว่าตัวเองก็ไม่เคยไม่ไม่ คือเราก็ไม่มีญาณขนาดนั้นที่จะไปรู้อะไรขนาดนั้นอย่างท่านอาจารย์ได้ก็เลยคิด อธิษฐานถึง พระพุทธเจ้าแล้วก็พ่อครูแล้วก็ท่านอาจารย์หมอเขียวว่าเอ๊ะเราเคย ทำอะไรมานะทำไมเราถึงรู้สึกว่ามันจะปวดอยู่ที่เอวมากๆขนาดนี้ ก็พอคิดอย่างนั้นนะคะ กลางคืนก็ไปฝันเลยค่ะ ว่า ว่าว่าเราเคยทำร้ายงูใหญ่ คือตอนที่อธิษฐานก็คิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะเราเคยไปไปหักหลังใครหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเราถึงจะเจ็บอยู่ที่หลังตรงบั้นเอว แต่ทีนี้พอเห็นในฝันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเราคงไปหักหลังงูเขามาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วไอ้ที่ฝันเนี่ยคือคือใหญ่มากนะคะไม่ใช่ปกติงูปกติคือใหญ่ครับกระทะคือ มีกระทะใหญ่ๆแล้วก็ต้มงูในนั้นเลยอะค่ะ ก็เห็นแค่นั้นแหละค่ะแล้วทำให้ตื่นมา แล้วก็เลยทำ อ่ารู้สึกว่าอ๋อที่เราอธิษฐานเมื่อวานเนี้ย ก็นี่ก็คงจะเป็นคำตอบหรือเปล่าคิดอยู่ในใจนะคะแล้วก็เลยลองอธิษฐานว่าอ๋อ ใช้ บททบทวนธรรมขอโทษขออโหสิกรรมถ้าเราเคย พลาดทำสิ่งทำร้ายเขามาทำร้ายงูมาหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้ว อ่าก็รู้สึกได้นะคะว่าเขาค่อยๆคลายลง วันนั้นทั้งวันก็ปวดแต่ไม่มาก แล้วทีนี้คิดถึงคำพูดของท่านอาจารย์บอกว่าอ๋อถ้าเกิดมันกลับมาปวดอีกมันกลับมาเป็นอีกก็ให้อธิษฐานขอโทษเขาขออโหสิกรรมกับเขาให้มากขึ้นอีกเพราะว่าเราทำมาไม่ใช่ครั้งเดียวประมาณนั้น ทีนี้ตัวเองก็เลยคิดได้ถึงคำนี้ที่ท่านอาจารย์พูดก็เลย คือคิดและลึกถึงขอโทษขออโหสิกรรมเขา เรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้ รู้สึกว่าวันสองวันก็หายจากอาการ ปวดหลังได้โดยที่เหมือนแบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ทั้งๆที่ก็ดีท็อกซ์ก็ดีท็อกซ์ปกติเหมือนที่เคยทำมา แต่ถ้าทำแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะก็ไม่หาย แต่พอมาใช้ คำสอนท่านอาจารย์เรื่องญาณสี่พระโสดาบันแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ขอโทษขออโหสิกรรม ก็ดีขึ้นได้ภายในสองวัน อันนั้นก็ผ่านมาหลังจากสองเดือนก่อนที่จะมาเมืองไทยนะคะ แต่ทีนี้พอมาเมืองไทยค่ะ เมื่อวานค่ะ ก็มีเหตุมีเหตุปัจจัยที่ทำให้ต้องไป ให้ให้หลานน้อยขี่หลัง นะคะ คือ นึกว่าตัวเองแข็งแรงแล้วทีนี้ พอเสร็จเอาหลานกลับมาบ้านเสร็จ ก็ทำให้ปวดหลังทั้งเมื่อวานทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนเมื่อคืนนี้ แต่พอ นึกย้อนหลังว่าเอ๊ะเมื่อก่อนเราก็เคยปวดหลังเหมือนกันนะ ก็เลยทำให้อ่าได้ใช้ยานสี่พระโสดาบันอีก แล้วก็ได้ขอโทษขออโหสิกรรมอีก แล้วตื่นเช้ามาวันนี้ค่ะ วันนี้ไม่ปวดเลย ทำให้วันนี้ทำกิจกรรมได้ปกติ เหมือนกับเป็นคนละคนค่ะ ทีนี้ก็เลยอยากส่งการบ้านอันนี้เป็นพิเศษ แล้วการบ้านอันนี้พุทธชนะทุกข์ก็เลยกลายเป็นว่าได้กลายเป็นอ่าทุกข์หายฉับพลันโดยปริยายนะคะ ก็มีเท่านี้ก่อนนะคะ อาจจะยาวไปหน่อยขอโทษด้วยค่ะกับสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ เป็นการบ้านที่ได้เห็นพัฒนาการความเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งสองเรื่องเลยนะคะ เรื่องของการ เรื่องของเรื่องแรกก็คือ เชื่อมโยงกับความเป็นวันวาเลนไทน์นะคะ ก็เลยได้พูดถึงรักที่เปลี่ยนไปเป็น อยู่ด้วยกันอย่างพรหมนะคะ ซึ่งตรงนั้นน่ะแก้ปัญหาได้หลายๆอย่างเลยนะคะค่ะเป็นการพิสูจน์แล้วก็เอาผลมายืนยันกันนะคะค่ะแล้วเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ การดูแลร่างกายแต่สุดท้ายเราก็ต้องการพิจารณาได้เชื่อชัดเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งนะคะใช้ญาณเจ็ดพระโสดาบัน
อ๋อยานเจ็ดใช่ไหมคะ
ข้อที่สี่นะคะ ค่ะญาณเจ็ดพระโสดาบันนะคะแต่แต่ที่พูดถึงนั่นคือ
อ๋อโอเค เป็นข้อที่สี่
ข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่นี่นำนำมาใช้นะคะแล้วก็ทำให้ได้เห็นผลก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะอนุโมทนากับอาจารย์จุฑามาศค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นคุณครูณภัสนันท์ค่ะ เรามีพี่น้องอีกสี่ท่านนะคะที่จะร่วมส่งการบ้านในวันนี้ท่านมีเวลาท่านละประมาณห้านาทีนะคะ